สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีพับเหรียญโปรยทานดอกดาวลูกไก่ค่ะ วันนี้นะคะใช้ริบบิ้นเบอร์สองนะคะจำนวนสี่เส้นนะคะ เป็นสีเหลืองสองเส้น สีชมพูสองเส้น ความยาวที่ใช้อยู่ก็คือเส้นละยี่สิบเจ็ดเซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเรียงทั้งสี่เส้นให้เสมอกันค่ะ แล้ววัดลงไปที่ความยาวแปดเซนติเมตรครึ่งค่ะ วัดได้แปดเซนติเมตรแล้วพับลงไปค่ะแปดเซนติเมตรครึ่งนะคะ จับตรงรอยพับเส้นที่หนึ่งเป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ เส้นต่อมาจับตรงรอยพับค่ะ เส้นที่สองมาคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่สามค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ สอดมาจากทางซ้ายมือ สอดผ่านเส้นที่หนึ่งมาค่ะ เส้นที่สามเอามาคล้องนะคะ เส้นที่สองค่ะ ต่อมาเส้นสุดท้าย จับตรงรอยพับนะคะ สอดมาจากทางซ้ายมือ สอดผ่านเส้นที่หนึ่งมาค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นเส้นสุดท้ายให้กว้างๆค่ะ กางออก รวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้เป็นการใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบน ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วบีบกดทุกมุมเลยค่ะ พลิกกลับด้านมาค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางด้านซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาค่ะเส้นนี้ค่ะ พับกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมาค่ะ พับกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาเริ่มจาก เส้นสีชมพูค่ะ เอาสีเหลืองหลบมานะคะ จับปลายริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมา บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ เส้นที่เราทำอยู่คือเส้นสีชมพู เราไม่สอดนะคะ เราสอดสีเหลืองค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างดึงออกมาค่ะ ต่อมาค่ะ พับเส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นด้านบน พับกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีชมพูค่ะ ดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเป็นเส้นสีชมพูค่ะ เอาสีเหลืองหลบมาค่ะ พับขึ้นไปนะคะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมา บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสี สีเหลืองนะคะ กลีบดอกสีเหลืองค่ะ พับกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีชมพูค่ะ ดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ ค่อยๆดึงทีละเส้นนะคะ ค่อยๆดึงออกมาให้สวยงามนะคะ ให้กลีบดอกสวยเสมอกันค่ะ พลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ เสร็จแล้วก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะ ทั้งสี่ด้านค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ